คันนี้หมดเท่าไหร่ครับช่างแม็ก
คันนี้ประมาณ5,000 กว่าบาทครับ
5,000
ครับ
ไม่รวมเครื่องนะ
รวมแล้วครับ
ฮะ
รวมแล้ว
รวมเครื่อง 5,000
ครับครับ
เจอจ่าสิ
ไม่เป็นไรครับจ่ายกมือให้แล้วครับ
เวลี่กูดเลยเหรอ
ครับผ่าน
ผ่าน
ครับ
เท่าไหร่ผ่าน200ผ่าน
ผ่านไปก่อน
เอาผ่านไปก่อน
ครับ
ช่วงนี้วงการรถเป็นยังไงบ้าง
ดีครับปกติ
ดีเหรอ
ครับ
ดีแบบไหน
มาเรื่อยๆรุ่งเรือง
รุ่งเรืองหรือว่าลุ่งลิ่ง รุ่งเรืองนะ
ครับ
นายก็ว่าแต่งานก็ต้องทำ
ครับ
ชีวิตต้องดิ้นรนกันไปเอาเปิดกล้องแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมชื่อแม็กครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ครับ
อยู่กับช่างแม็กต้องเรียกว่าช่างแม็กนะฮะ
ครับ
ช่างแม็กอายุเท่าไหร่เนี่ย
29 ปีครับ
29 ปี
เก๋แล้ว
ทำงานอาชีพอะไรเป็นอาชีพหลักเลยช่างแม็ก
รับเหมาทั่วไปครับ
แพงไหม
ไม่แพงครับ
ย้ายบ้านเมียน้อยได้ไหม ท่านผู้ชมครับวันนี้ PS พามาดูรถแปลกคันหนึ่งครับและเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะฮะช่างแม็กเคยดูคลิปของ PS ด้วย
ครับ
ก็เลยมาทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับสวยดีครับ
เห็นแล้วชอบเลย
ครับ
เราก็ทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
ครับทำได้
แล้วพิเศษนะครับช่างแม็กทำราคาถูกมากท่านผู้ชมมาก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 ถูกจนน่าใจหายถูกเหมือนไม่ใช่ของขายถูกเหมือนของฟรีน่าจะฟรีได้นะ
ครับ
ใส่ชุดนักศึกษามาเลยจบแน่นอน <laughs> ช่างแม็กก็จบชีวิต <laughs> พี่ถามหน่อยสุดท้ายรถพวกนี้มีเงินเท่าไหร่ถึงจะทำได้ถ้ามันทำกับช่างแม็ก
บทตรงตามพันครับทำได้ครับ
2-3 พัน
ครับ
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว
เฮ้ยมันถูกเกินไปเปล่า
ไม่ถูก
แจกฟรีไปเลย
ได้แล้วครับ ก็ได้เหมือนกัน
งานคุณภาพหรือเปล่า 2-3 พันเนี่ย
ดีมาขนาดนู้นเลยครับเหมือนกันนู้นเลย
เอาไปดูรถกันเลยวิ่งหรือเปล่าเนี่ยขับไปโค้งหักหรือเปล่าเนาะ
ไม่หักครับรับประกันครับ
เอ้ยราคาคุยหรือเปล่า
จริงๆครับ
ไปดูกันทั้งนั้น สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะผู้ชมไป โอ้ ไอ้นี่สภาพนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่แพงครับถูกๆ3,000
ถูกๆนี้เท่าไหร่ช่างแม็ก
กว่าบาทครับ
คันนี้เหรอ
ครับ
เพิ่งหมดไป 3,000 หรือ 3,000 ยังไม่จบ
3,000ยังไม่จบ
โอ้โหท่อ Endurance ด้วยนะฮะ
<laughs>
แต่ไม่ใช่คันนี้นะที่เราจะมาถ่าย
ครับไม่ใช่ครับอีกคันหนึ่งครับ
อันนี้เป็นรถลูกค้า
ครับใช่ครับ
อ๋อนี่เริ่มโปรเจกต์นี้มานานยังใช่ไหม
ยังไม่นานเลยครับ
กี่เดือนได้
2-3 เดือนครับ
ถ้าทำให้พี่นี่ก็ทำได้ใช่ไหม
ครับทำได้ครับ
ไปดูรถช่างแม็กกันเลยอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันคือ BMX 2 จังหวะ ใช่เปล่า
ครับตรงนี้ว่าครับ
อยากแปลก
ครับอยากเลยครับ
โอ้โหแล้วมันพิเศษตรงที่แม็กช่างแม็กทำไม่แพงเลยฮะท่านผู้ชม
ชอบครับ
เหมือนช่างแม็กเอาอย่างเงี้ย ขึ้นโค้งนี่เท่าไหร่เนี่ยอะโค้ง
คันหนึ่ง1,000ครับ
1,000
ครับ1,000ครับ
คนอื่นเอาเป็นหมื่น
ครับ
ผมเอา1,000
ครับเอาถูกๆครับ
เฮ้ยถังน้ำมันมีพร้อมนะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนี่1,000คือสีนี้ไม่ใช่สีรถยนต์นะ
ครับไม่ใช่ครับมันเป็นสีป๋องครับ
อ๋อถ้าสีรถยนต์ก็เพิ่มขึ้นอีกหน่อย
ครับใช่
มาได้เฉยเว้ยคันนี้หมดเท่าไหร่ครับช่างแม็ก
คันนี้ประมาณ5,000 กว่าบาทครับ ครับ
5,000 ไม่รวมเครื่องนะ
รวมแล้วครับ
ฮะ
รวมแล้ว
รวมเครื่อง 5,000
ครับ
โอ้โห มันรถช่างเองนะครับไม่มีค่าแรงไง
ครับครับใช่ครับ
ก็เลยต้องถูก
ใช่
แต่รถลูกค้านี่ก็อาจจะราคาขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
จักรยาน
ใส่เครื่อง RC ครับ
2 ที
2 ที
<laughs> ต้องพูดอย่างนั้นมันเรียกไม่ถูกมันไม่มีศัพท์เอาช่างแม็กเริ่มที่อะไรดีเราเป็นชุดโครงไหม
โครงครับ
ชุดโครงนี่ทำกับเหล็กอะไรฮะ
เหล็กเป็บ
เหล็กแป๊บ
ปลาครับ
ประปาความหนาเท่าไหร่เนี่ย
ครับ 3 มิลครับ
3 มิล
ครับ
ทนแน่นอน
ทุนครับไม่หักครับ
ครับผม
รับประกัน
น้ำหนักอย่างพีเอสเนี่ย90 100 โลนี่ได้สบายเลย
นั่งได้ครับ
นั่งได้แต่ขับไม่ได้
ขับได้ครับ
อ๋อ นึกว่านั่งได้อย่างเดียวโครงแบบนี้ 1,000เดี๋ยวเก็บงานก็ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยท่านผู้ชมใช้เวลาทำนานไหมครับโครงอย่างเงี้ย
ครับ 1 วันครับ
วันเดียวจบเลย
ครับจบครับวันเดียว
แสดงว่าช่างว่างจัด
ว่างทั้งวันเก็บยางเสร็จก็ว่างเลยครับ
เก็บยางแล้วก็รับเหมา
ครับ
ไอ้นี่คือจุกน้ำมัน
ครับได้ครับจะจุดน้ำมันครับ
น้ำมันมีทั้งหมดกี่ลิตร
มีอยู่ประมาณ1 ลิตรครับ
ไอ้นี่นะ
ครับ
มันจะลอดมาตรงนี้
ครับมันจะเลิศมานี้มันจะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็มันลงนู้น
แค่นั้นเองตรงนี้ก็จะตันแล้วใช่ไหม
ครับตันแล้วครับ
อ๋อแล้วก็ทีนี้มันจะลงมา
มันจะลงมานี่ครับ
ตรงนี้
ครับ ลงไปที่เครื่อง
ลงมาเรื่อยๆ
ออกนี่เลยครับออกกระบิวเลย
1 ลิตร
ครับ
พอเหรอ
โหครับ
ดูน้อยจังเลยวะ
ไปซื้อชาเย็นหน้าปากทางเหรอครับ
หมด
หมดไม่หมดไม่หมด
ทำไมไม่ทำระบบ2ระบบไว้กันน้ำมันหมดระบบปั่น
เซ็ตจะแบบถีบด้วยใช่ไหมครับ
น่าจะ work นะ
เดี๋ยวลองดูครับ
<laughs> ลองดูอันนี้เห็นอารมณ์แล้วเป็นจ่าเฉย2นะครับของน้องบอยเจ็ตสกีนะฮะเอามาดูกันครับตรงนี้มีอะไรครับช่างแม็กต้องรีวิวของแต่งฮะ
มีเบรกหน้าครับ ของสกูปปี้
ของสกูปปี้ด้วยครับผมมือเบรกแต่ง
ครับ มือเบรกแต่ง
ครับ
สายน้ำมันนิดเดิมสายกันแรงเดิมครับ
เดิมของเวฟนะครับเดิมของเวฟอันนี้ก็เป็นไฟหน้านะครับ
ของเวฟครับ ครับ ครับไฟหน้า
อ๋อแสดงว่าไม่มีระบบแบตเตอรี่ระบบไฟเลย
ไม่มีครับ
ก็ใช้ตัวนี้แทน
ครับขี่กลางวันได้อย่างเดียวครับ
ครับผมดีดีฮะเอาเดี๋ยวนะขี่จังวันเจอจ่าสิ
ครับ ไม่เป็นไรครับจ่ายกมือให้แล้วครับ
เวลี่กูดเลยเหรอ
ครับผ่าน
ผ่าน
ครับ
เท่าไหร่ผ่าน200ผ่าน
ผ่านไปก่อน
อ๋อผ่านไปก่อน <laughs> เจอแล้วใช่ไหม
ครับ ครับเจอแล้วหน้าป้อมครับ
เขามีอาการอะไรไหม
ไม่ครับยกหัวไม่มือครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
เอาต่อไปอันนี้เป็นแฮนด์จักรยาน
ครับแฮนด์จักรยานครับ
งานสร้างขึ้นมาเหรอฮะช่างแม็ก
ไม่ครับซื้อมาครับซื้อของเก่าครับ
เอาซื้อของเก่า
ครับ
แล้วก็เหมือนมีรอยเชื่อมมา
ใช่ครับมันมาอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มาทำเป็นสี
ครับผมทำสีชา
ชา สวยๆอารมณ์เหมือนสีสนิมนะ
ครับ
บวกอารมณ์สนิมแล้วก็มีแฮนด์สีเขียวนะฮะ
แฮนด์สีเขียว
เพื่อให้เข้ากับรถ
ครับ
ครับผม
ไปซื้อมาเมื่อเช้า
อายะ ประกับเป็นไง
<laughs> อันนี้ของเดิมของจักรยานครับ
Combat เนี่ยยี่ห้อ Combat นะฮะตื่นเต้นไหมรู้ว่าพี่จะมาแล้ว
ตื่นเต้นครับ
เฮ้ยของฟรีก็มี
ครับ
<laughs> เอาต่อไปครับชุดนี้ช่างแม็กก็อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ครับ
ไป อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยชุดล่างนี้เป็นโช้คของอะไรเนี่ย
โชคของสกูตปี้
สกูปปี้อ๋อยกชุดตั้งแต่
ครับ ครับยกชุดมาเลยครับ
ปั๊มบนมาเลย
ครับ
แล้วล้อล่ะ
แผงคอของเวฟ125
ตรงนั้นเวฟ125
ครับ
โหดไปไหนวะเนี่ยแล้วไม่มีแบบเลยขึ้นแบบยังไงวะเนี่ยวันแรกทำยากไหมเนี่ย
ไม่คิดเองครับ
มีอะไรครับล้อ
ล้อ ของเกนาครับ
อันนี้มือสองมา
ครับซื้อมือสองมาครับ
เท่าไหร่ครับช่างแม็กเนี่ยฮะ
2,000 ครับ 2,000ครับ
2,000
ครับ
โอ้ถ้าใหม่นี่ก็น่าจะแพงอยู่นะ
ครับ
โอเคครับเป็นล้อแม็กพี่ว่าล้อแม็กอารมณ์เนี่ยเวลาวิ่งเนี่ย balance รถมันจะดีกว่าขอบ17แน่นอน
ครับดีครับ
แต่ความเท่ว่ะเราไม่ดูเครื่องก่อนนะฮะท่านผู้ชมเราไล่มาข้างหลังก่อนอันนี้เบาะจักรยาน
ครับของพ่อครับ
ของพ่อ
ถอดมาเมื่อเช้า
<laughs> เอาปกติใส่อะไรอ่ะ
ใส่อันเก่าครับ
อ๋อเพื่อออกรายการ
ครับใช่ครับ
แหม <laughs> ขอบคุณ <laughs> เอาเดี๋ยวพี่ลืมถามประกับอ่ะ
ประกับของเวฟครับ
ของเวฟนะฮะ
ครับ
นะเด้งดีมากเลยมีไล่น็อตไทเทด้วย
ครับ
สุดประหลาดท่านผู้ชมอันนี้เปิดยังไงเนี่ย
ออกกดครับ
อ๋อ มีกระพริบ
ครับ
มีหลายระบบดีๆโอ้ชอบเอามาข้างหลังอันนี้ก็จะทำโครงมายึดทั้งหมด 1 2 3คล้ายๆกับสวิงอาร์มนะครับเกียบนี้ก็สร้างเอง
ครับ มายึดเก็บนี้ครับเก็บนี้ ครับ
แล้วแผ่นเหล็กตรงนี้ฮะ
เป็นเลขนี้เบอร์ตัดจากของร้อยเวมาครับ
ตัดเลยเหรอ
ครับตัดเลยครับ
แล้วก็มาเชื่อม
ครับ
ว่าไปช่างแม็ก
ท่อ RC ย่อน
RC ทอย่นด้วยนะ
ครับย่อนครับ
สายเชงเลยดิใช่ไหมเนี่ยรถเชงมาเนี่ย <laughs> ดูย่นไม่ย่นนะดูนะ
ย่อนครับ
เอาลองคืบดูโห
คืบเดียวครับ
หายไปคืบหนึ่ง
ครับ
ท่อย่นเนี่ยสายเชง <laughs> ก็ท่อย่นต้องสายเชงสิ
ครับ
<laughs> เอาแล้วก็มีกาดกันร้อนนะฮะกันร้อน
ของสเมัท ครับนี่ของสเมัท
ของสมาร์ทมาใส่
ครับ
โอเคยาง ใจเวอร์นี่ก็คือไฟท้ายนะครับ
อย่างเดิม ครับ
ให้ความปลอดภัยในเวลากลางวันอาจจะไม่เห็น <laughs> ต่อไป
เอาสเตอร์36ครับ
อ่ะฮะ
สเตอร์ 36สเตอร์หน้า14
ครับ 14 3 16คันเกียร์
ครับขอเกียร์ครับมันขอเกียร์
คันเกียร์ติดรถเลยนะ
ผมบอกว่ามันไม่มีให้แล้วครับ
ฮะ
มันขอเกียร์ครับ
อ๋อ
ยิ่งบิดยิ่งขอเกียร์
ครับผมสุดสุดสุดฝั่งนี้มีดิสด้วย
ครับ
ปั๊ม
ปั๊มดิสของสกูปปี้
ของสกูปปี้นะฮะท่านผู้ชม
ครับ อาจารย์ดิดของซูนิกครับเอามาตัด
ครับนู่นมีสติกเกอร์เพิ่มแรงม้าด้วยนะฮะ
ครับ
ม้าเต็ม
มาเต็มครับรอบนี้
ครับผมนั่นถ้าติดสติกเกอร์แล้วจ่าเห็นนี้จ่าไม่ได้โบกไปนะ
ครับไม่บอกครับ
ครับจ่าโบกเข้าไอ้ป้อมเลย <laughs> เอาต่อไปเครื่องนี้เป็นเครื่อง RC
ครับเครื่อง RC100 ครับ
ครับผมทำสีใหม่หมดเลย
ครับ
ค่าเครื่องจริงๆเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้หรือว่าเรามีเครื่องอยู่แล้ว
เรามีเครื่องอยู่แล้วครับ
ฟรีอีก
ครับ
แล้วของบอยรู้สึกก็เป็นเครื่อง RC ใช่ไหมรู้สึกว่า
ใช่ครับ
RC เหมือนกัน
RC เหมือนกันครับ
แต่ของบอยจะใส่ท่อสูตร
ใส่ท่อสูตร
ไม่ลองท่อสูตรมั่งใช่ไหม
ไม่ชอบครับ
อ๋อเสียงมันไม่ได้เหรอ
ยาวเกินเสียงไม่ครับ
เสียงไม่ได้อันนี้ได้กว่าใช่ไหม
อันนี้ได้กว่า
นะ
หนักหูกว่า
<laughs> ดักหูกว่าเอาอันนี้เป็นคาบู
อันนี้เป็นกระบูเอ็นครับ
ครับผมเครื่องไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ยังเลยครับ
เดิมๆเนี่ยมีหม้อพักครับท่อ
เดิม
เฮ้ยมาได้ว่ะเอาจริงๆ ตีราคาเลยนะตีราคา เนี่ย คันนี้ถ้ามีคนถามซื้อขายไหม
ขายครับ
เท่าไหร่
10,000ครับ
10,000
ครับ
จบเลยเหรอ
จบเลยครับ
ประมาณนี้ วิ่งเป็นไงช่างแม็กทีนี้
วิ่งดีครับนิ่มครับ
เฮ้ยโฆษณาขายของหรือเปล่า
จริงๆมันไดโม่
ไม่ได้โมโครงสันเมา
ครับ คงไม่สั่นครับ
ไม่สันล้อล่ะ
โลไม่ครับ
แข็งหรือเปล่าเนี่ยเวลาลงหลุมปัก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 หรือเปล่า
โลปกติ อ๋อเตือนนิดหน่อยครับ
อ๋อ
มันไม่มีโชคลัง
มันไม่มีโชคหลัง
ครับ
ถ้าใส่โชคหลังได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อต้องเพิ่มเงินอีกหน่อย
ครับใช่ครับ
ครับผมประมาณนี้นะฮะรถของช่างแม็กนี่พร้อมจบนะครับ 10,000 ถ้าใครอยากได้ก็สกิดมานะฮะท่านผู้ชมหรือถ้าใครมีเครื่องอยู่แล้วอยากจะทำรถแบบนี้ก็สกิดหาช่างแม็กได้เลย
ครับ
แน่นอนอยากฟังเสียงช่างแม็ก ฟังเสียงสักนิดนะ
โทรมาได้เลยครับ
ไม่เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยสิ
อ๋อรถเลยครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ได้ครับ
<laughs> ฟังเสียงหน่อย จะขายของอย่างเดียวอ่ะ ช่างแม็กทำไมมันมีรูออกสองรูอะ
ลูกกันน้อยครับ
ฮะ
ลูกกันน็อต
เอารูหัวน็อต ครับ มันพ่นสองรูเลยนะ <laughs> โอเคโอเค เอา โอ้โหรถมันขายตัวเองนะผู้ชมตำรวจก็ไม่ว่านะ
ครับไม่ว่าครับ
เอาไปขี่จ่ายตลาดเราไม่ได้ไปแว้นเนาะ
ครับ
ทรงอย่างนี้ก็ไม่รู้จะแว้นยังไงแล้ววะ
ใช่
เอาโอเคครับผมสุดท้ายแล้วเป็นไงถ้าใครอยากได้ก็สกิดมาครับแต่ PS มีแน่นอนครับคันนี้มีแน่นอนบอกเลยถ้าราคานี้ยังไงก็จบได้
ครับ
ราคานี้จบได้ขอให้ทำไปเรื่อยๆนะช่างรักษางานคุณภาพแบบนี้นะ
ครับครับ ครับพี่
กินน้อยๆแต่กินนานๆ
ครับ
เหมือนพี่เป้ารักน้อยๆแต่รักเป้านานๆพี่เป้าพูดอย่างนี้ไงเอาฝาก Facebook ตรงกลางนี้เลยขึ้นให้ตรงกลางนี้เลยฮะ
ครับสวัสดีครับผมแม็กนี่อายะหยาติโออิชิครับ
ฮะ
ชื่อเฟส
อะไรนะ
แม็กนี่อายะหยาติ โออิชิ ครับ
คืออะไรอ่ะ
โออิชิ
ไม่ทั้งหมดอ่ะคืออะไร
อ๋อรหัสเฟสครับ ชื่อเฟส
จะเป็นจำยากๆเลย ชื่อแม็กนี้อะไรไอ้ฮิฮิ
แม็กนี่อายะหยาติโออิชิ ครับ
ครับ ก็ขึ้นตามนี้นะครับถ้าใครอยากทำรถแบบนี้มีเครื่องอยู่แล้วมีมรดกของพ่ออยู่แล้วถามว่ารถพวกนี้ผิดกฎหมายไหมครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ทำรถพวกนี้ออกไปวิ่งบนท้องถนนนะแต่ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันผมว่าตำรวจเขาโอเคแหละเจ้าหน้าที่เขาโอเคแหละเราไม่ได้แบบไปซิ่งไปหมอบบนถนนกับรถแบบนี้นะคะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอันนี้คือรถดัดแปลง
ครับ ครับ
นะครับโอเคท่านผู้ชม ฝากด้วยนะครับรถมานะครับเราก็สดๆเลยครับ
รถมาครับ
<laughs> เรียวๆเลยครับท่านผู้ชมเรียวๆเรียวๆเอาจอดตรงนี้ อยากทำรถแบบนี้งบแค่ 2,000 กว่าบาทก็ทำได้แล้ว
ครับทำได้ครับ
ไม่ต้องมีเงินหลักหมื่นเลยตอนนี้โควิด
ไม่ต้องมีครับ
ช่างแม็กจัดให้
ครับจะได้เองครับ
สุดสุดสุดโอ้ยที่อื่นเขาพี่เห็นเขาทำเป็นหมื่นเลยนะ
อ๋อก็กินราคาอีกไหมครับพี่อันนี้ไม่กินอะไร
อันนี้ ไม่กินอะไร
ครับกินแต่ข้าวอย่างเดียว
<laughs> ตามนี้ครับท่านผู้ชมผมบอกว่าทัวร์ลงร้านนี้แน่นอนรักษาคุณภาพให้ดีแค่นั้นเองครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับ ครับ
S Moto Thailand ครับอยู่กับช่างแม็กแล้วก็ มันชื่ออะไรวะจักรยาน RC
ครับ
ครับไปแล้วครับ <laughs> แค่นี้ง่ายๆ
ดีครับ